ว่าเวลาคุณจะเอาคืนอ่ะ คุณจะกดดัน โค้ชบอกแล้วเวลาที่แพ้อย่าเอาวันนั้น ให้เอาวันพรุ่งนี้ ไปพักจิตคุณให้ได้ก่อน เพราะคุณคุมจิตไม่ได้ ถ้าคุณอารมณ์เอาคืนนะคะ คุณจะใช้หลอตที่ใหญ่ขึ้น และคุณจะเอาคืนแบบครบเลย ซึ่งมันผิดนะคะ มันไม่ใช่ ไม่ไม่เป็นแบบนั้น จิตไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ ดังนั้นน่ะ เวลาตั้งเป้าอย่าตั้งเป้าที่กดดันตัวเอง ให้รู้สึกว่าได้กำไรทุกวันนะคะ แล้วก็โค้ชบอกได้เลยว่าเทรดเดอร์ที่แบบลูกศิษย์ที่ลูกศิษย์ที่ไม่แบบไม่เคยเข้าวงการ Forex เลยอะหรือลูกศิษย์ที่แบบไม่เคยเสียมาเลยอะเขาจะเทรดง่ายกว่านะคะ เหมือนลูกศิษย์โค้ชแพมที่เขามาเรียนจากความรู้ศูนย์เลย ความรู้ศูนย์ไม่รู้เรื่องอะไร มาตามเพจแม่บ้านเทรด Forex แล้วเขาก็ตัดสินใจเรียนพื้นฐาน เรียนพื้นฐานแล้วเขาก็เข้าไปเรียนระบบการเทรดในห้องพื้นฐาน แล้วโค้ชแพมก็สอนหน้างานทุกวันอยู่แล้วนะคะ ปรากฏว่าเขาทำกำไรหนึ่งสัปดาห์ เท่ากับเงินเดือนทั้งเดือนที่เขางานประจำที่เขาทำอยู่หนึ่งสัปดาห์นะคะ เห็นไหม ดังนั้นคนที่เริ่มจากศูนย์เนี่ยค่อนข้างจะสอนง่าย เพราะว่าอะไร คือเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะเอาสิบล้านคืนตอนนี้ เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะเอาหนึ่งล้านคืนตอนนี้ แต่เขารู้สึกเหมือนที่โค้ชแพมบอกว่าเขาจะต้องมาเอาความรู้ก่อน มาเอาความรู้แล้วค่อยๆไปทำกำไร ให้ได้ทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน แบบนี้เขาจะฟู